ย่านแต่บ่ได้กินเด้ แซ่บบ่ วันหยุดสุดนอนตลอดวันหยุดบ่มีเปลี่ยนเลย สุดนอนตลอดวันหยุด คักหลาย เนี่ย มาจะมาวันนี้เปิดตู้เย็นหามะละกอเนาะนี่เนาะ ตกลงเราได้มะละกอมาแล้วนะคะ ลูกนี่ก็ได้มาได้ตำหลายครั้งมากนะคะ ชีวิตในอเมริกาชีวิตอยู่ในเมืองนอกเมืองนานี่ค่ะมะละกอนี่ตำแล้วตำอีกจนถึงใส่แกนในเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่าหากิน บ่ได้ง่ายๆ เดินออกไปซอยเอาตามต้นเนาะค่ะเนาะขนมจีนค่ะ วันนี้ได้มะละกอมาลูกสดอยู่นะคะ ดูนะคะ ดูจากผลเนาะค่ะเนาะ ถึงจะลูกบ่สวยคือทางบ้านเฮาก็พอหายากอยู่ค่ะนอกบ้านก็ครึ้มครึ้มครึ้มอีหลีค่ะ วันนี้จะพานั่งกินส้มตำนะคะเพื่อนๆที่รักจ้าเส้นมะละกอของเราได้ ส่วนที่เหลือเราก็จะเอามาห่อนะคะห่อกระดาษเนี่ยไว้นะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้แล้วตำอีกได้หลายครกพอดี กว่าจะหมดใส่แกนในเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้แหละค่ะมะละกอในต่างแดน ได้แล้วเราก็ใส่พริก2 เม็ดลงไปพริกแห้งนะคะ ไม่ใส่กระเทียมนะคะ เพราะว่าใส่กระเทียมไม่อร่อยค่ะ แม่บ้านบ่ชอบค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปครบเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมยั่วยั่วเลย โอ้ยหอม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 แซ่บแซ่บแซ่บ
Garbage, please, April.
แซ่บ เรียบร้อยค่ะ แซ่บน้อยเอปะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอากุ้งลงไป โอ้ยกุ้งลงไปขนมจีน ที่เราต้มไว้เนี่ยเนาะค่ะ ลงไปผักบ่เอาบ่กินค่ะผักนั่นน่ะ โอ้ยคักคักคักมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนนะลิน <laughs> ส้มตำส้มตำโอ้ยของมักฝรั่งน้อย มาค่ะมาอยากกินแบบนี้นะคะ วันนี้ผักก็มีแต่บ่กินค่ะ ใส่มือจังแซ่บเด้อค่ะเด้อถ้าบ่ใส่มือบ่แซ่บนะคะ ไรนารินบ่ใส่มือบ่แซ่บเนาะ อือหือ อือหือ อืม สุดยอดเลย กินกุ้งด้วยลูก เนี่ย สองแม่ลูกกินส้มตำยำได้ก็แซ่บยำนั่น กินยำได้ก็แซ่บยำนั่น อลินมันหยุดยำใดอยู่แต่ในสุดนอนถ้าบ่ได้ออกไปนอกบ้าน ในสุดนอนตลอด ประมาณนี้ กุ้งด้วย แซ่บบ่ฮันนี่ แซ่บบ่อือหือ
If you're going to Stop and Shop, can you get the green things?
What the green thing there?
Oh my, those things again?
That, yes.
What are you doing with those things?
In there.
Nothing.
Save in there เดี๋ยว Bye.
Bye.
Get the green things.
Bye.
Get the green things.
Yep.
Please.
Please.
Bye.
อืม
I'm back.
Hmm? Bye.
Bye.
Bye. Can you get the green things,
Again?
please?
Right.
ย่านจะแม่ยุบหลายเนาะ อันนี้ก็ได้ เท่าไหนสิตำเต็มถ้วยนี่กินหมดบ่เนาะ คักหลายลูก ย่านจะแม่ยุบหลาย สำแลดิดไหมเดีย
No.